บาลราชทัณฑ์ ได้ให้การรักษาและช่วยชีวิตบุ้งตามมาตรฐานวิชาชีพอย่างเต็มที่เต็มกำลัง วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ตามที่ทนายกฤษดางนุจรัตน์หรือทนายด่างให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน กล่าวพาดพิงถึงทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ทำการรักษาและช่วยชีวิตนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งอย่างผิดวิธี จึงอาจเป็นสาเหตุทำให้นางสาวเนติพรเสียชีวิตนั้น จากกรณีดังกล่าวกรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ชี้แจงกระบวนการรักษาและการช่วยชีวิตนางสาวเนติพร เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ว่า ทีมบุคลากรทางการแพทย์ ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ได้ช่วยชีวิตนางสาวเนติพรในภาวะวิกฤต ตามมาตรฐานการรักษาพยาบาล โดยมีแพทย์ ผมทวนนะครับ โดยมีแพทย์ดำเนินการใส่ท่อช่วยหายใจ ได้นวดหัวใจ พร้อมให้ยากระตุ้นหัวใจ ยากระตุ้นความดันโลหิต ตามตามมาตรฐานการช่วยชีวิตชั้นสูง และทีมบุคลากรทางการแพทย์ให้การดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดตลอดช่วงเวลา จนส่งตัวผู้ป่วย ถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ กรมราชทัณฑ์ขอยืนยันว่า ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ยังคงให้การดูแลรักษาผู้ต้องขังทุกรายตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข โดยมีบุคลากร อุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ที่ใช้ในการช่วยชีวิตผู้ป่วย ล้วนแต่ได้มาตรฐานถูกต้องทุกประการ ตลอดจนกระบวนการรักษาที่เป็นไปตามหลักวิชาชีพ ทั้งนี้กรมราชทัณฑ์ ขอให้ติดตามข้อมูลทางการแพทย์และผลการชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ต่อไป สำหรับตรงนี้ประเด็นสำคัญ สำหรับประวัติการรักษาพยาบาลของนางสาวเนติพร ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้เตรียมพร้อม ให้ญาติหรือทนายความที่ได้รับมอบอำนาจ มารับเอกสารในวันเปิดทำการ คือพรุ่งนี้วันจันทร์ อันนี้สื่อมวลชนคง มีรายละเอียดอยู่แล้วเพราะเขา ต่อไปเป็นคำชี้แจงหลังจากที่เราทราบ เศษกระดาษเมื่อกี้นี้นะ ซึ่งผมจะอ่านเพราะว่าเป็นคำแถลงทางทางการแพทย์ซึ่ง ต้องระมัดระวัง เพราะว่า แทนที่เราจะเป็นฝ่ายเสียหาย เขากลับหาว่าเรากล่าวพาดพิงจะดำเนินคดีกับผม แต่นี้ผมจะมีแจกผู้สื่อข่าวนะครับ ชี้แจงกรณีนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งทะลุวัง เรื่อง ข้อสังเกตในการรักษาพยาบาลกู้ชีพ ตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งข้อมูลจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์แจ้งว่านางสาวเนติพรเสน่ห์สังคม มีอาการหมดสติไม่มีสัญญาณชีพ และได้ทำการ ซี พี อาร์ เพื่อฟื้นคืนชีพตั้งแต่เวลา หกนาฬิกายี่สิบสามนาที ก่อนจะส่งตัวผู้ป่วยมารักษาต่อที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งข้อมูลการรักษาก่อนหน้าเกิดอาการระหว่างการกู้ชีพ รวมถึงการส่งตัวมาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ถึงบัดนี้ยังไม่มีการเปิดเผยเอกสารตามที่ทางทนายความและครอบครัวทำเรื่องร้องขอ เพื่อความกระจ่างในการรักษาในการตรวจสอบ โดยสาเหตุการตายจากการชันสูตรพลิกศพ ลงความเห็นเพียงว่า หนึ่ง ภาวะหัวใจล้มเหลว โดยเฉียบพลัน สอง ภาวะสมดุลเกลือแร่ผิดปกติ สาม ภาวะหัวใจโต ส่วนผลการตรวจหาสารพิษในร่างกายยังอยู่ระหว่างการรอผลจากห้องวินิจฉัยคือห้องแลบ ตรงนี้สำคัญนะฮะ อยากให้ฟัง จากข้อมูลการรักษาเวชระเบียนของคนไข้ที่ได้จากทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ แรกรับช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พบว่า นางสาวเนติพรไม่มีสัญญาณชีพ อันนี้เป็นรายงานจากเวชระเบียนนะครับ ไม่ใช่ผมพูดเองนะ ของธรรมศาสตร์ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพบว่าไม่มีสัญญาณชีพ คลื่นไฟฟ้าหัวใจแรกรับไม่มีคลื่นไฟฟ้าจากหัวใจ ห้องข้างล่าง ฟังปอดไม่พบเสียงลมในปอด แต่ได้ยินเสียงลมบริเวณลิ้นปี่ เมื่อตรวจดู ด้วยอุปกรณ์ใส่ท่อช่วยหายใจที่มีกล้องติดอยู่ที่ปลาย พบว่า ท่อช่วยหายใจอยู่ในหลอดอาหารครับ ไม่ได้อยู่ในหลอดหายใจ ไม่ได้อยู่ในท่อหายใจนะ อยู่ในหลอดอาหาร ค่าลมหายใจที่เรียกว่าค่า อี ที ซี โอ สอง เนี่ย พบว่าไม่มีคลื่น ค่า อี ที ซี โอ ทู เนี่ย วัดค่าได้แค่ วัดค่าได้เท่ากับ ศูนย์ มิลลิเมตรต่อปลอก ศูนย์ มิลลิเมตรประหลอด อันนี้เป็นค่าความวัดลมหายใจที่ออกมา แสดงว่าไม่มีลมหายใจออกมา ซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดระบุว่ามีการใส่ท่อช่วยหายใจลงไปในหลอดอาหาร แพทย์จึงทำการใส่ท่อช่วยหายใจใหม่ที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ หลังจากใส่ท่อช่วยหายใจใหม่ จึงได้ยินเสียงลมเข้าปอดทั้งสองข้าง และวัดค่า อี ที ซี โอ ทู ได้ สิบ มิลลิเมตรประหลอด ผมได้ขออนุญาตครอบครัวว่านี่เป็นความลับของคนตายของคนป่วยได้รับอนุญาตจึงกล้าที่จะมารายงานนี่เป็นข้อเท็จจริงที่ได้จากธรรมศาสตร์โดยไม่ได้กล่าวหาใคร แต่เหตุที่จะต้องพูดเพราะว่า มีการโทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อขอให้ อธิบาย การสอบถามหรือการข่มขู่นั้นเนี่ยมันมีเส้นแบ่งนิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติไว้ ต่อไปอีกสั้นนิดเดียวครับ จากการตรวจสอบตั้งแต่เวลาที่บุ้งตรวจไม่พบสัญญาณชีพตามรายงานของเขาเนี่ยตั้งแต่ หกนาฬิกายี่สิบสามนาที จนมาถึงห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ในเวลา เก้าโมงสามสิบ สามชั่วโมงนะฮะ เป็นเวลาสามชั่วโมงในการกู้ชีพ โดยสัญญาณชีพแรกรับที่ห้องฉุกเฉินของธรรมศาสตร์ไม่พบชีพจร ในขณะที่ยังต้องค้นหาสาเหตุการตาย ผ่านการทบทวนจากเวชระเบียนของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งยังไม่ยอมให้จนบัดนี้ แม้การใส่ท่อช่วยหายใจ ผิดพลาดลงไปในหลอดอาหารเป็นสิ่งที่พบได้ แต่ตามมาตรฐานวิชาชีพการตรวจสอบเพื่อยืนยันตำแหน่งท่อช่วยหายใจนั้นโดยทันทีนั้นเป็นพื้นฐานที่ต้องทำหากไม่แน่ใจต้องมีวิธีการในการยืนยันเพื่อให้แน่ใจว่าตำแหน่งท่อช่วยหายใจอยู่ในที่ที่ถูกต้อง แม้การใส่ท่อช่วยหายใจผิดตำแหน่ง และตรวจสอบไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นสาเหตุในการเสียชีวิต แต่เป็นหนึ่งในความผิดพลาดอย่างร้ายแรงที่ทำโอกาสที่ทำให้โอกาสในการกู้ชีพของบุ้งน้อยลงจนแทบไม่มีโอกาสรอดชีวิต ผมขอเสริมตรงนี้ว่า ผมได้รับทราบจากรัฐมนตรียุติธรรม เมื่อคืนว่าในรถ อันนี้ผิดถูกอยู่ที่ท่านนะ ท่านบอกว่าในรถนั้นมีแพทย์ในรถที่วิ่งจากราชทัณฑ์มาที่ธรรมศาสตร์ มีแพทย์ ที่สำคัญ มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาด้วย สุดท้าย ทนายความและครอบครัวต้องการตั้งคำถามกับทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบุ้ง ตั้งแต่การดูแลก่อนเสียชีวิต ขณะการกู้ชีพและจนถึงการรักษาตัวเพื่อไปส่งต่อ ขอให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงและทราบถึงมาตรฐานการรักษาของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ เพื่อไม่ให้เกิด เหตุการณ์น่าสลดกับคนไข้รายอื่น นี่คือแถลงการจากใจที่เราได้คุยกันแล้วขอให้แถลงตรงนี้ทั้งหมดแสดงเจตนาเราว่าเราต้องการป้องกันไม่ให้เรื่องเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นเรื่องการเมือง ไม่ใช่เป็นเรื่องของการหาความผิดของใครแต่ถ้าเราแก้ไขไม่ได้ วันหนึ่งเนี่ยนะ ญาติพี่น้อง ที่จะเป็นจำเป็นต้องไปใช้โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็อาจจะเจอปัญหานี้อีกและโดยเฉพาะโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นโรงพยาบาลที่บังคับให้ต้องไปอยู่ เพราะศาลสั่งขังเมื่อไหร่คุณป่วยต้องไปอยู่ที่นั่น คนสั่งขังไม่ต้องรับผิดชอบหรอกครับ ไม่ต้องรับผิดชอบหรอก บุ้งตายเนี่ยศาลก็ไม่ต้องรับผิดชอบ เขาแก้ไขอะไรไม่ได้หรอก ทุกครั้งที่เราขอประกันตัวน้องๆที่เจ็บป่วยออกมาเขาบอกว่า มีการรักษาพยาบาลที่ดีแล้ว วันนี้เราจะเอาเรื่องนี้มาพูดกันผมขอสรุปแค่นี้เพื่อให้เข้าใจ อยากให้โรงพยาบาลราชทัณฑ์เข้าใจเหตุที่ต้องมีเพราะเขาแถลงแบบที่ผมอ่านให้ฟังตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้ผมจะแถลงแค่นี้ครับ ทนายความที่ได้รับมอบอำนาจ จะไปดูอีกทีว่าจะให้หรือเปล่า รับปากกับผมประมาณครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดแล้ว ผมจะให้เขาไปดูพอดีผมพรุ่งนี้ผมไม่ได้ไป แต่มีความจำเป็นก็ต้องไปเพราะว่าพรุ่งนี้บุ้งโดนคดีอาญาคดีหนึ่งซึ่งผมต้องไปศาล อาญากรุงเทพใต้คดีที่ทำโพลเกี่ยวกับกรณี การ เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ มีคุณบุ้งคุณใบปอและเพื่อนฝูงอีกเจ็ดแปดคนผมเลยต้องไป เพราะฉะนั้นขอ ขอให้ติดตามมาแล้วกันตอบคำถามก็คือว่าพรุ่งนี้เราจะไปรับ ทั้งทั้งที่จริงๆพูดกันมาตั้งแต่วันที่สิบสี่แล้วเมื่อวานก็ ก็ก็ยังยืนยันอยู่พาคุณหมอสมภพมาด้วยที่เป็นผู้ตรวจราชการที่แถลงข่าวอะ รัฐมนตรีวันนี้ไปต่างประเทศสั่งว่าให้ให้เขาวันพรุ่งนี้ความจริงอะเราขอให้เอามาให้เราวันพรุ่งนี้ด้วย ที่วัดเนี่ย เพราะเรากำลังยุ่งกันอยู่พรุ่งนี้ก็ต้องมีการเก็บเรียบร้อยอัฐิอะไรต่างๆเขาบอกว่าเป็นวันปิดราชการ ครับ คือไม่ได้ดูแลเราเหมือน วี ไอ พี อ่ะ ทั้งๆที่ลูกเราตาย ก็พรุ่งนี้จะไปรับครับแต่รัฐมนตรีรับปากนะ ไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับเพราะเรายื่นเรื่องไว้ที่นั่น โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็อยู่ตรงนั้นนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวพิธีจะได้เริ่มต่อเดี๋ยวถ้าใครมีอะไร